ชื่อต้นไม้ให้ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้สวยงามมากๆมีกันหรือยังคะต้นนี้ ต้นนี้นะคะก็จะเป็นไม้มงคลอีก หนึ่งชนิดที่จะแนะนำให้พวกเราได้รู้จักเนาะ อันนี้เราเรียกต้นนี้ว่าต้นแสงจันทร์ แสงจันทร์ มีความเชื่อนะคะมีความเชื่อที่ดี มากอีกชนิดหนึ่งสำหรับ ต้นแสงจันทร์นะคะใบของเขา สีเหลือง สวยงามจริงๆวันนี้ฝนตกนะคะใบของเขาก็จะ โดนน้ำฝน เป็นหยดๆมาถ่ายให้ได้เห็นเนาะเขาจะเป็นลักษณะไม้ ยืนต้นแต่ว่ารากของเขาจะไม่มีรากแก้วที่จะ แทงเข้าไปในบ้านเรานะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถปลูกเอาไว้ที่บริเวณหน้าบ้านได้ความเชื่อของต้นนี้นะคะด้วยไอ้ใบสีเหลืองของเขาสีเหลืองอ่อนอมเขียว เมื่อใบกระทบ กับแสงจันทร์ ก็จะเกิดประกายสีนวลสดใสในยามค่ำคืน ก็จะความเชื่อก็คือบ้านไหนที่ปลูกเอาไว้ก็จะมีความอบอุ่นความงดงามความสง่างาม ให้กับบ้านเรือนนั้นนะคะคนในบ้านก็จะมีความสุขุม เรียบร้อยอ่อนโยน ก็จะเป็นไม้มงคลที่ปลูกแล้วก็จะเป็นมงคล กับชีวิตอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ฝนตกเนาะพอดี ครูนั่งอยู่ เห็นใบเขาสวยๆอย่างนี้ก็เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะเรื่องชื่อของต้นไม้ต่างๆครูจะมาแนะนำให้บางครั้งนะคะ บางท่านก็ มีต้นไม้อยู่แต่ยังไม่รู้จักชื่อ ก็กดติดตามช่องของครูเอาไว้นะคะจะมารวบรวมให้ สำหรับ เรื่องของชื่อต้นไม้ต่างๆเรื่องของคาถามงคล คาถารดน้ำว่านก็จะเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะถ้าเราได้รู้จัก มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเวลาเพื่อนมาที่บ้านถามเรารู้จักชื่อนะคะว่าต้นนี้ ชื่ออย่างไรมีความเชื่ออย่างไรการดูแลอย่างไรนะคะสำหรับต้นแสงจันทร์นี้ก็จะ เขาจะสามารถอยู่กลางแจ้งได้เลยนะคะ กลางแจ้งปลูกหน้าบ้านได้ ดินก็จะเป็นดินร่วนนั่นแหละ น้ำต้องการน้ำปานกลางนะคะ ก็ถ้าเขาลงดินไปแล้วตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงเวลาที่เขาจะได้รับน้ำจากในดินโดยธรรมชาติก็จะอยู่ได้ดี เอาละค่ะวันนี้เป็นต้นแสงจันทร์นะคะแสงจันทร์ยืนต้นนะคะก็จะอยู่ในประเภทของไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดเรียนรู้เรื่องชื่อ นะคะเจอกันใหม่ค่ะในชื่อถัดไปจะเป็นไม้ ต้นไหนจะอยู่ในกลุ่มไหนก็รอติดตามนะคะอันนี้เป็นได้ทั้งไม้มงคลและไม้ประดับ เอาล่ะค่ะโชคดีมีสุขปลูกต้นไม้กันเยอะๆปลูกแล้วก็ รู้จักชื่อกันด้วยนะคะไปก่อนนะคะวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ ครูนิตรวมชื่อต้นไม้ให้ได้รู้นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ